สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ทวยเทพผู้เจริญ
ข้าแต่ทวยเทพผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเกสุสัง
เกสุสัง
ขอถวายเทพ
ขอถวายเทพ
เทพจงรับ
เทพจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ขอให้ประโยชน์
ขอให้ประโยชน์
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ชื่อโอปอชื่อเบิกทรัพย์ชื่อโยมที่มันรวมอธิษฐานเอาเด้อชื่อตัวเอง เพื่อข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เปิดทรัพย์
ได้เปิดทรัพย์
เงินไหลนอง
เงินไหลนอง
ทองไหลเข้าหา
ทองไหลเข้าหา
ตลอดกาลละนานเท
ตลอดกาลและนานเทอญ
ิน วางไว้แล้วก็อย่าปล่อยอย่าจับเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวจะ เดี๋ยวขาให้แล้วจับไม่ได้จับก็คือรับคืนยังไม่ได้จับนะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีริสสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุ เราไม่มีไข่เนาะ ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าแก้วต่อไปถ้าโชคลาภกันเด้อเอาไข่มาถวายกันเด้อ เพิ่นเปิดให้แล้วทุกคนเด้อโชคลาภเกิดมาถวายเอาไข่มาถวายเพิ่นแน่เพิ่นว่าเพิ่นจะให้บริวาร
เอา
ไข่นะปู่เนาะ
ไข่
ไข่ ปู
พญานาคมาไข่ ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ มาปั๊บมาถวาย มีคลองน้ำตรงไหนก็ไปทุบไปให้มัน มีสระมีบ่อ เราถวายแล้วก็ไปทุบใส่น้ำโยน
เอาหน้านะ
เนี่ย
ว่า
ไม่เอาไปกิน เมื่อวันถวายเพิ่นแล้วเอาไปกิน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยนลงแม่น้ำเพิ่นจะได้รับต่อไปพวกบริวาร บ่แม่นเอามาถวายเพิ่นแล้วครับไปกินที่บ้าน บ่ได้นั่นน่ะเพราะว่าไข่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโอกาสนี้ข้าพเจ้าบารมีปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาขอคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามให้มาเป็นเจ้าพิธีบวงสรวงถวายเครื่องสักการะให้แก่พระภูมิเจ้าที่ภูมิเทวดาปู่พญานาคย่านาคีทั้งหลายเนื่องในพิธีอันเป็นมงคลเลิศพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสัง
ต้องทุบเอา ทุบลงน้ำ
เอานี้เนาะ
ฆังสรณังคัจฉามิ
อย่าไปทางนั้นแหมให้ไปนี้
อิติปิโส วิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ตั้งจิตตั้งใจเอาเด้อค่ะผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ นะโมเมพระภูมิเทวานังรูปติปะจับปุปังสักการะวันทนังสูปะพยัญชนะสัมปันนังโภชนานังสาลีนังสะปริวารังอุทกังวรังอาคัจฉันตุปริปูนฉันตุข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ให้แก่พระภูมิเจ้าที่แม่น้อยธรณีภูมิสถานเทวดาน้อยใหญ่ภูมิพญานาคราช ทุกเผ่าทุกชั้น ที่สถิตอยู่ในสวงสวรรค์วิมาน ที่เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะมีบายสีดอกไม้ธูปเทียน ผลไม้น้ำหวานหลากสีขนมมงคล มาครูบุหรี่และเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าสิ้นกาลนานเกิน เดี๋ยวมาควัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต รัตนตเยปมาเทนะทวารัตเยนากตังสัพพังอปราทังขมัทุโนพันเตสาธุสินธรรมจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนากตังสัพพังอปราทังขมัทุโนพันเตสาธุอาจาริเยปมาเทนะทวารัตเยนากตังสัพพังอปราทังขมัทุโนพันเตสาธุคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิดสาธุ โหสิเด้อปู่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ปู่เจ้าที่ณบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อยขึ้นเหนือเศียรสิโรโรธเทพยดาเจ้าจงเปรมปรีดาโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเดช อีกทั้งท่านท้าวไทยเทเวศทั้งทุทิสาอันหนึ่งข้าพระเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระเจ้าพระสังฆเจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดาคุณพระอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณพระฤาษีดาบสทั้งนักพจน์และนักศิษย์วิทยาธรอีกทั้งเทวาผู้เป็นเจ้าฟ้า เธอเสด็จลงมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระมหาเทพเทวาทั้งหลายทั่วทั้งปฐพีดลพระฤาษี108 ตนท่านมาดลบันดาลด้วยสรรพสิทธิวิทยา พระครูบาครูเฒ่าครูพักรักจำและอักษรสถาพรสิทธิให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิด อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดภูมิใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีตาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแห่งหนหลังขออัญเชิญครูพระฤาษี108พระองค์เดชะ คุณครูบาอธิบายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำขอให้ท่านจงมาช่วยอวยใจให้แก่ข้าพเจ้าณการบัดนี้เถิด
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปู่เชมิทุติยามปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิแม่ตันจะมหาราโพปิโยนาคขันธปริตังข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อปู่นาคราชผู้เป็นใหญ่แห่งเมืองบาดาลจงดลบันดาลสัพ สิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยโสมาเลสะอังกะสะอังกะสะอะหังลูกาอะหังลูกาอเนกาอันตรายปิวินาศสันตุอเสสตันยัตโนยัตนังยัตตังยัตติอุอุอิอิปริพันตังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะ พุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ มาเทพไทยเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายลงมาเปิดดวงการงานการเงินเปิดโชคเปิดลาภเปิดให้เจริญเจริญเจริญไปหน้าเปิดให้ร่ำให้รวยแนวใดติดขัดขอให้ปลดปล่อยไปแนวใดบ่ดีขอให้ออกจากชีวิตข้าพเจ้าทั้งหลายมื้อนี้วันนี้เอฟซีสายบุญเพิ่นมารวมบวงสรวงสายบุญสายนาคราชของเฮาได้มารวมบวงสรวงขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมื้อนี้ลูกขอปล่อยแนวทาง3ตัวก็ให้แตก3ตัว2ตัวก็ให้แตก3ตัวด้วยนะโมพุทธายะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาโอมหานาคีนาคาอุตมรยาชามะครยตรังเอตบรยาสักครยตบรคยตบรคยตบรคยตบรังเอบรยาสักครคยตบรคยตมนโอมหาคยตบคยตรคยตโอมขบูศรีสุโธนาคราชเปิดทรัพย์เมืองบาดาลด้วยนะโมพุทธายะอุอิอุอิปริวันตังพันเตสังโฆอิตปรยาตัมบรคยตบรคยตบรคยตรังนาคายนาคลายอิตบรคยตบรคยตบรคยตะคริยวรยาสังโฆกดาอิตบรคยตบรยาอิตบรคยตบรคยตบรยาสังโฆอิตมคยตมรยตบรคยตมคาพุทธังเปิดธัมมังเปิดข้าพเจ้าขออัญเชิญปู่ฤาษีมาเปิดโชคเปิดทรัพย์ลูกหลานจะสร้างปู่ฤาษีด้วยนะโมพุทธายะให้สำเร็จสำเร็จให้รวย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 อิติมหากริยตบรคยตารวยรวยรวยอิติบอกกายะตาตะขโจโจตาโสมาเลสาโสมาเลสาโสมาเลสาอุตขยะตมหากตมหาโชคมหาลาภมหารวยเหนือผู้เหนือคนอย่าให้จนกว่าไผอย่าให้ต่ำกว่าคนให้รวยกว่าคนให้เหนือผู้เหนือคนด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะพะกะจะพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเงินไหลนองทองไหลมานะชารีตินะชารีติพุทธังเป็นเงินธัมมังเป็นทองสังฆังเป็นข้าวของเงินทองหลั่งไหลมาด้วยนะโมพุทธายะนะชารีตินะชารีติ สาธุ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เห็นแล้ว เรียบร้อยละเห็นแล้วเห็นแล้ว เลขอะไรเลขอะไร เห็นแล้ว
29 29มาแม่อาจารย์ มา เขียนเล่นอยู่เลยมานี่มานี่ มาช่วยสร้าง ลาน พญานาคกับอาจารย์29เนี่ย29หรือ20ไม่รู้ จากเดี๋ยวมาธรรมดา ไทย ไทย ไทยหน่อยนะครับ เห็นผู้นำอยู่ครับผมจากนี้แหละครับ
เอาไปไหนนั่ง เออ เปลี่ยนทรงผมป่วยซ้ำ
ว่า 29นะ29หรือ20นะครับ บางคนมีเป็น229นะ
ตั้งธูปเทียนดอกมาลา วันกันนิกาน้อมบูชานาคีไทย น้อมจิตจำนง ประสงค์ดังสมตั้งใจ ลูกขอบารมีไทยของดวงใจ โอ้สักคนกายลงสะพายสอดสายหลังที อัญเชิญญานาคินีศรีปทุมมายา มุ่งหวังนาคินคำชะโนดอันยิ่งใหญ่ ด้วยน้ำพระทัยให้ตาในมโน
มัน บอกเลข
บ่น่าสิว่า
ยอดดวงใจ
ศูนย์บ่ปู่ย่าศูนย์บ่
เอาไปใกล้ๆ
ทำ
เดี๋ยวน้ำมาจุดก่อน
ฮะ ห้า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 บ่
แก้ว
ดูมือนะครับ สองมาแล้ว
25 25
25
อยากได้ข้างหน้าเพิ่นเนาะ
เบิ่งมือแล้วจ้าเด้อ
ไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ หลายตัว
วรกายเขียวงามสง่า
สังเกตมือไว้เด้อพี่น้อง
แม่ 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 มึง อะ
อีกเนี่ย
ยอดดวงใจ ทางศรัทธาและ
บอกเพิ่นเบิ่ง
ศิโลลากลายา โอเดพระคุณ
เบิ่งมือเอาเด้อค่ะ
แก้วมีสาแล
สังเกตมือนะคะ
บอกเพิ่นสังเกต
สังเกตมือเอาเด้อเพิ่นให้ตัวใด
ที่ผู้ข้า รอบารมีญาตินอ ต่างสมหัวเป็นบุญล้นให้คุณได้ พึ่ง แม่ยาโสภาจะอินแสงสีปทุมแก้วแพงหมดแสงอารมณ์
คุณแม่เชิญค่ะ มาเชิญรำกับเจ๊นุชค่ะ
11นะครับ กับ72
รอของเจนุชเด้อว่าสิตรงกันบ่ค่ะ อันนี้เด้อค่ะ เจนุชแก้บนแล้ว
อาจารย์นุชฟ้อนเลยครับ
แต่ว่าจะสิร่ำได้
เบิกทรัพย์ หันมา
เลยครับเนี่ยมาเปลี่ยนนะครับ
แยกมาหน่อยค่ะแยกมา
เขาไปเป็นหมู่เขาเนี่ย
เปลี่ยนแม่ค่ะ
หมื่นคูณหมื่นหนึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่ครับ
หนึ่งหนึ่งตัวละหมื่นเอามันหนักหนักเอามันรวยมันได้จัดบวงสรวงไง
ตัวใดก็มา
หนึ่งหนึ่ง
ว่าเป็นจะมา
เท่าไหร่ครับซื้อเท่าไหร่
หนึ่งหนึ่งนี่ล่ะจัดมันคักๆโลดนี่
จัดคักๆทอใด
ตัวละหมื่นแมนสิเอาเต็มนี่เลยจัดโต๊ะใหญ่ๆเลย
เอาให้รวยไปเลย
โอ้ยน่านรวยหลายสื่อหนึ่งหนึ่งให้มันรวยเนี่ยเด้อ อ้าวสวัสดีค่ะ
คราวนี้แหละวันนี้
คอยที่ถือเลขคอยว่าเจ้าสิมาคอยต้องถือ
ใจนี้มาหมื่นคูณหมื่นตัวไหน
หนึ่งหนึ่ง
ตัวหนึ่งหนึ่ง
แม่
โอ้ยมา
กลับกลับ
ทางนี้นะจ้า 11เด้อค่ะ
เห็นปะ
เห็นชัดเจนเลยค่ะ เน้นตัวไหนก่อนค่ะแม่บอกทรัพย์ตัวคัก
11
11
แม่นบ่ต้องกลับ11ซื้อง่ายๆเอารวยๆปูบ่ให้กลับ ปูยาบ่ให้กลับให้รวยเอา มาลุ้นเลขเจนุชเด้อจ้า
วันหนักๆตัวไหนก็
11 11ตัวละหมื่นละหมื่นซื้อเอาโลดใครอยากรวยซื้อหลายรวยหลายซื้อน้อยรวยน้อย
ตัวไหนเบิกครับ
11
เอ็ด
ถือเป็นถือเพราะว่าเจ๊กินดาวมากถือแท้
โอ้ ไปไหนเจ๊กินดา
โตมันบ่น่ะ
เจ๊ไปได้ละตัวมันไป
ตัวมันบ่
ตัวมันตัวมันมาแล้วถือแท้
มันมาก
แท้ๆมันจะได้บวงสรวงอีกนะคะ